ใครที่กำลังสับสนในความรักอยู่นะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยมีใจให้เราหรือเปล่า หรือมีแต่เราเนี่ยที่มีใจให้เขาอยู่ข้างเดียวนะคะ ถ้าอยากรู้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หมอไอซ์ icediry นะคะ เป็นหมอดูค่ะ และคลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงแบบ pick a card ค่ะ ก็คือให้ทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้สามารถเลือกเปิดไพ่ยิปซีได้ด้วยตัวเองนะคะสำหรับหัวข้อในการเปิดไพ่ยิปซีแบบ pick a card ในวันนี้นะคะ ก็เป็นหัวข้อก็คือเขานั้นมีใจให้เราไหมหรือเขาแค่มีเน็ตนะคะ เอาเป็นว่าใครที่กำลังสับสนในความรักอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนที่ชอบ กับคนที่เราคุยอยู่หรือกับแฟนเก่าหรือกับใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามาหาเราในช่วงนี้นะคะ แท้จริงแล้วในการที่เขากดไลค์ให้เราเขาส่อง story เราหรือเขาทักมาคุยกับเราเนี่ยจริง ๆ แล้วเขานั้นชอบเราจริงมีใจให้เรา หรือเป็นแค่เราเนี่ยแค่คิดไปเองว่าเขาน่าจะมีใจให้ หรือมีแค่เราอะคิดไปฝั่งเดียวแบบเรามีใจให้เขาอยู่ฝั่งเดียวหรือเปล่า การกระทำต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาณตอนนี้ที่มีกับเรามันเป็นยังไงกันแน่ ถ้าอยากรู้คลิปนี้พี่จะมาทำนายดวงให้ดูกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปฟังคำทำนายนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ก่อนนะคะ ถ้าใครกดแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอให้ดวงความรักออกมาดีและสมหวังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยค่ะ
และนี่ก็คือการเปิดไพ่ Pick a Card นะคะ ให้ทุกคนจ้องมองไปที่ไพ่ยิปซีทั้ง 5 กองนี้นะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 และกองที่ 5 นะคะ จากนั้นให้นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็นึกถึงหัวข้อในการดูดวงในวันนี้ นั่นก็คือเขานั้นมีใจให้เราจริงๆ หรือมีแต่เราที่คิดไปเองนะคะ เลือกกองไพ่ยิปซีหมายเลขกองไพ่ได้แล้วนะคะ ให้กดข้ามเข้าไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ
มาเริ่มกันที่คนที่เลือกไพ่ยิปซีกองที่1นะคะ ถามว่าเขามีใจให้เราไหมหรือมีแค่เน็ตนะคะ จากดวงไพ่ที่เปิดออกมาต้องบอกเลยว่ามีแค่เน็ตค่ะ ใจต่างๆไม่ได้มีเลยนะคะ คือเขาเนี่ยมองเราเป็นแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ และเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับเราด้วยซ้ำนะคะ มีแต่เราเนี่ยที่เผลอคิดเข้าข้างไปเองอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เพราะว่าการกระทำต่างๆที่เขาทำกับเราเนี่ยเอาดีๆ เขาไม่ได้ทำกับเราแค่คนเดียวค่ะ กับคนอื่นๆเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ และการที่แบบว่าเขามากดใจใน story หรือมาทำอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าเขาน่าจะพิเศษกับเราหรือเปล่า เหตุผลอะไรหรือเปล่าที่ทำไมเขาทำแบบนี้ หยุดเพียวตัวเองเรียกสติอย่าเพิ่งโมโน เพราะว่าสิ่งที่เขาทำอยู่คือเขาทำแบบนี้กับทุกคน และเขาไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำเขาก็แค่ทำแบบนี้เหมือนเป็นกิจวัตรหรือเป็นสิ่งที่เขาทำเป็นประจำอยู่แล้วเขาก็เลยแบบว่าไม่ได้อะไรกับเราเป็นมากมายเป็นพิเศษนะคะมีแต่เราเนี่ยที่คิดไปไกลตอนนี้คือไปถึงดาวอังคารแล้วต้องรีบตามตัวเองกลับมาได้แล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ยิปซีกองที่1ค่ะมาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่ยิปซีกองที่2นะคะ และนี่คือไพ่ยิปซีของกองที่2ค่ะ ถามว่าเขามีใจให้เราไหมนะคะ บอกเลยว่ามีค่ะ แต่มีแบบลับลมคมในมีแบบน่ากลัวนิดหนึ่งมีแบบอันตรายมีแบบต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะในการที่เขาเข้ามาคุยกับเราเนี่ยบอกเลยว่าเขาก็รู้สึกดี แต่ถามว่ารู้สึกอยากชัดเจนกับเรา อยากจะมีเราแค่คนเดียว อยากจะคุยกับเราแค่คนเดียวไหม บอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ เผลอๆเนี่ยเขาอาจจะมีคนคุยอยู่แล้ว หรืออาจจะคุยหลายคนหรืออะไรต่างๆที่ไม่ได้คุยแค่กับเราคนเดียว เพราะการกระทำที่เขาทำกับเราอยู่เหมือนเป็นการหว่านแหค่ะ ถ้าเราเป็นเหยื่อที่ติดเขาก็ดี แต่ถ้าไม่ติดเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็บายแล้วหาไปหาคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย คือแบบอารมณ์แบบหมาหยอกไก่อะมาแบบที่เล่นที่จริงอะไรแบบนี้ ถ้าเราเล่นด้วยก็ดี ถ้าไม่เล่นด้วยก็ไม่เห็นเป็นไรเลย นั่นแหละ เรากำลังเจอคนที่มาล้อเล่นกับใจเรามาล้อเล่นกับความรู้สึกของเรานั่นเองนะคะ ถ้าคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะกำลังตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับที่พี่หมอไอบอกไว้นะคะ บอกเลยว่าให้รีบพาตัวเองถอยออกมาค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเรานั้นต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ บอกเลยว่ามีแต่เสียกับเสีย เสียอะไร เสียใจ เสียเวลา และเสียเน็ตด้วยจ้ะ และมาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่ยิปซีกองที่3นะคะ ใครเลือกกองนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาคนนั้นมีใจให้เราจ้า ไม่ได้มีแค่เน็ตหรืออะไรต่างๆนะคะ มีใจให้เราค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งในคนที่แบบถูกใจเขาในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วเขาก็แบบว่าอยากรู้จักเรามากขึ้นกว่านี้นะคะ ก็เลยแบบว่าเนียนตามส่องโซเชียลเราดูความเคลื่อนไหวต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ มีเข้ามาคุยทักทายบ้างหรืออะไรต่างๆนะคะ เราก็อย่าแบบไปปิดประตูให้เขานะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบถูกใจเขาเหมือนกันนะคะ ก็คุยไปเลยลุยเต็มที่นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าทำไมเขาไม่ค่อยตอบบ่อยหรืออะไรต่างๆเขาแบบไม่มีใจเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ คือเขาไม่ใช่คนที่แบบติดโซเชียลหรือแบบตอบอะไรตลอดเวลานะคะ สิ่งที่เขาทำอยู่ก็คือเป็นแบบเขาเป็นแบบนี้เขาอยากสะดวกตอบตอนไหนก็ตอบ แต่เขาก็ยังมีเราอะอยู่ในสายตาตลอดนะหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะคะ ก็นั่นแหละไม่ต้องคิดมากเยอะนะคะ แต่รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วอยากรู้ความจริงจากปากเขาก็ถามเขาไปเลยค่ะ จะได้คำตอบที่โคตรชัดเจนไปเลยจ้า และมาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่ยิปซีกองที่4นะคะ เอาจ้า สรุปเขามีใจมีเน็ตหรือมีอะไรนะคะ บอกเลยว่าไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ มีแต่เราคิดไปเองค่ะ ตอนนี้มีแต่ความเหงาความว่างเปล่านะคะ คือเขาไม่ได้จะอะไรกับเราด้วยซ้ำเขาไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำนะคะเขาอาจจะแบบเผลอไปคุยหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ แล้วก็แบบมองเราเป็นแบบแค่เพื่อนแค่พี่แค่น้องคนนึงอะไรแบบนี้ อาจจะมีแบบเรื่องจำเป็นที่ต้องคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นแบบเรื่องจำเป็นที่เขาต้องคุยกับเรา แต่ถ้าถามว่าเขาแบบอยากจะแบบมากกว่านี้ไหมหรืออะไรต่างๆไม่เลย ก็คืออยู่แค่นี้อยู่แค่นี้เท่านั้น แต่เราเนี่ยไปนู่นแล้วค่ะ ไปนู่นแล้ว ตามตัวเองกลับมานะคะต้องตามตัวเองกลับมา เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวจะไปไกลกันใหญ่นะคะ นั่นแหละ อันนี้พยายามแบบดึงสติเรียกไว้นะคะ แล้วมาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่ยิปซีกองที่5นะคะ นี่เลยค่ะ ทุกการกระทำที่เขาทำกับเรานะคะ มันค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเขามีใจให้เราค่ะ และต้องบอกเลยว่าเราเป็นคนที่ถูกใจเขามากๆนะคะ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ถูกใจเขานะคะ เขาก็โคตรถูกใจเรา มากๆเลย แล้วเขาอยากจะมีเราแบบนี้อยู่ไปตลอดนะคะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนขี้เขินหรือไม่ค่อยกล้าแสดงออกไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ การกระทำต่างๆหลายๆอย่าง เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนไม่ชัดเจนหรืออะไรต่างๆจริงๆเขาก็แบบว่ามันชัดสุดได้เท่านี้ประมาณนี้แบบเขาเป็นคนประมาณนี้อะไรแบบนี้เขาก็อยากให้เราแสดงท่าทีอะไรต่างๆให้เขาเห็นบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่เขาแบบพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ต้องพยายามด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันต่างคนต่างมีใจให้กันน่ะทำไมเราไม่แบบเปิดให้มันมากกว่านี้จะมาแบบคิดเล็กคิดน้อยอะไรนักหนานะคะ มันไม่ได้มีอะไรหรอกนั่นแหละก็ทุกอย่างมัน happy ลงตัวรอแค่แบบว่าใครจะเริ่มก่อนที่จะแบบเผยความรู้สึกแบบอย่างจริงจังสักทีนะตอนนี้มันเหมือนเป็นการเล่นเกมอะใครเริ่มก่อนเริ่มก่อนดีนะคะอ่ะลองดูนะคะ บอกเลยว่าจะมีแต่ความ happy เข้ามาค่ะ และนี่ก็คือดวง Pick a Card ทั้งหมดนะคะ ในหัวข้อเขามีใจหรือเขามีเน็ตให้เรานะคะเป็นยังไงบ้างเลือกไพ่กองไหนกันบ้างก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ อยากเห็นพี่หมอไอซ์ทำคลิปอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย